โลโลทะโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel นะฮะและนี่ก็คือเกม ARAYA นะครับเกมผีไทยนะครับ ซึ่งคนไทยนี่ทำเองนะแล้วก็ ตอนนี้ทุกคนก็อยากเล่นกันมากคือผมก็อยากเล่นไงก็เลยต้องไปขอ demo เข้ามาเล่นดูนะครับ ก็ เกมนี้ข้อดีคือนี่ เสียงภาษาไทย เมนูไม่ใช่เมนูดิตัวเลือกคือคำอ่านอะไรเงี้ยเป็นภาษาไทยด้วยซับไตเติลก็เป็นภาษาไทยครับ ลุยเลย Play Demo ต้องการจะสตาร์ทไหม ลุยสิครับจะรออะไรอยากเล่นมานานแล้วนะฮะ ก็ตอนนี้เป็นเวลา5 ทุ่มนะโหลดเกมเสร็จก็ประมาณ4 ทุ่มกว่าๆคือเขาส่งเกมให้เราดึกไง เราก็ต้องเล่นแบบดึกๆไง อ่ะตอนนี้เราก็มาเกิดในโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งบอกไว้ก่อนเลยผมเล่นเกม คือผมไม่ค่อยชอบเล่นเกมผีเท่าไหร่มันน่ากลัว นะฮะ คลิก ลงไปซื้อน้ำอย่ามา โอเค อันนี้ห้ามสูบบุหรี่ คลิกเมาส์ซ้ายเพื่อเก็บของเก็บอะไรได้ อันนี้ไม่เห็นเก็บได้เลย ข้าง ฟ้าผ่าฟ้าผ่า ใจเย็นใจเย็นยังไม่มีผีนะฮะ อันนี้เป็นพระเครื่อง สมเด็จ อะไรพระสมเด็จวัดระฆัง โอ้โหสร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่4โอ้โห ยอด แล้วไงต่อ เก็บขึ้นมาได้ไหม คือเก็บขึ้นมาไม่ได้ไง คลิกได้อย่างเดียว เชี่ย โอ้ คือเสียงฟ้าผ่าเนี่ยก็มาแบบไม่ให้ตั้งตัวเหมือนกันนะ เฮ้ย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  เสียงผู้หญิงครับ เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็นก่อนยังไม่อยากเจอตอนนี้ คือหลอนวะ คือถ้าผมพูดคำหยาบไปนี่อย่าว่ากันเลยนะครับคือมันเป็นคำอุทานนะครับ อันนี้คืออะไรอะประตู อ๋อเวลา ปิดปิดปิด เอาล็อก ล็อกออกไปไม่ได้ แล้วมันให้ทำอะไรวะ คือเขาให้ทำอะไร เก็บของก่อนไหม ไม่ได้ดิเก็บไม่ได้อะ ใจเย็นนะใจเย็น ฟ้าผ่าฟ้าผ่า ในห้องน้ำมีอะไรเปล่า ในห้องน้ำน่าจะมีเนี่ย เวลาเปิดประตูนี่ก็ต้องใช้เมาส์ดันด้วยนะเจ๋งตรงนี้แหละ นี่เงาเราครับ ผู้หญิงผู้ชายว่าหัวโล้นมากเลย นี่อะไรเนี่ย คลิกคลิกคลิกสิครับเอาคลิกไม่ได้ ติดบั๊กหรือเปล่า นี่หนุ่มก่อโศกนาฏกรรมฆ่าโหด5 ศพ ไฟดับ มาตาม สไตล์ผีไทยเลยฮะไฟดับ ฟ้าผ่าด้วยโถขี้ <laughs> เห็นโถขี้อยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ออกไปเอา เดี๋ยว คลิกเปิดประตูอุ้ยเชี่ย เฮ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง โอ้ โอ้ยโอ้โห มาอย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวที่ใจเย็น เอาเฮ้ยเอ้ยกด control หมอบได้วะ เฮ้ย หลอนหลอน โอเค ไอ้ผมเช็ดเท้านี่เหมือนทั่วๆไปเลยครับเหมือนมีขายตามตลาดนัดเลย อุ้ยเชี่ย สัตว์เอ้ย โอ้โห คือ มันหน้าฝนหรือไงวะเนี่ย ประตูเปิดแล้วฮะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรอะ ตามหาที่มาของเสียง คืออยากจะตามหาดีไหมเนี่ยตรงนั้นมืดไม่ไปดีกว่า ประตูปิดเองด้วย ประตูปิดเองด้วยเอาแล้วไง เปิดประตู ปิดด้วยปิดด้วยเดี๋ยว ผีเดินตามเข้ามา อ๋อ ไม่มานะไม่มานะ ใจโอ้โหเสียงเพลงประกอบ เปิดไม่ได้ครับ โอ้โหนี่มันโรงพยาบาลร้างหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยสังเกตที่โปสเตอร์ดีๆครับเป็นภาษาไทยหมดเลย โอ้โหเจ๋งตรงนี้แหละโรคปอดบวม นี่มีอะไรโรคฉี่หนู เพียบเลยนะครับ โอเคอย่าเพิ่งไปสนใจเลย มีชื่ออ๋อแค่ตัวขยิบขยเยอ เปิดไม่ได้ เราต้องตามหาที่มาของเสียงนะครับ โอ้โห ให้ตายเถอะ กระตุกกระตุก ก็เป็นที่การ์ดจอผมเนี่ย <laughs> อยู่ดีๆกระตุกนะครับผม เฮ้ยมีของให้เก็บ จดหมายซองจดหมายว่างเปล่า จะมีไว้ทำไมเนี่ยโอ้ยโอ้โอ้ ใจเย็นดิ เล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ ไม่เอานะ เชี่ย <laughs> ขนลุก ขนลุกว่ะ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วครับท่านผู้ชม คือถ้าพูดคำหยาบออกไปนี่อย่าว่ากันเลยนะคือมันตกใจจริงๆนะมันอุทานมาแบบ นะครับต้องเข้าใจกันนะฮะ นี่ครับเกมผี เชี่ยไม่กล้าลงไปเลย คือเราต้องวิ่งตามทางไปเรื่อยๆไง เกมมันก็คงจะเป็นแบบ pattern เดียวกันนะครับ โอ้โห รถเข็นเพียบเลย สงสัยเขาจะต้องให้เราขึ้นลิฟต์นะฮะ อย่าเพิ่งไปสนใจเลยเปิดลิฟต์ก่อนกด E เชี่ย เชี่ยลิฟต์ โอ้ ลิฟต์เร็วดิ ลิฟต์เปิดโอ้ย เสียงอะไรวะ โอ้ โอ้ ชิบหายแล้ว ลิฟต์เปิดแล้วลิฟต์เปิดลิฟต์เปิดแล้วลิฟต์เปิดแล้ว กดกดกดเลยกดไป โอ้ย โอ้ยเชี่ย โอ้ยหลอนว่ะ ชั้น3แล้ว ชั้น2ลงไปซื้อน้ำนี่แสดงว่าลงไปซื้อน้ำเซเว่นอะไรอย่างงี้แน่เลย เพราะว่าเซเว่นโรงพยาบาลกรุงเทพพิษณุโลกนี่ก็ คือโรงพยาบาลชื่อกรุงเทพนะครับแต่ว่าอยู่ที่พิษณุโลกนะฮะ เซเว่นอยู่ชั้น1นะครับ เอาละ ทำเหมือนจริงมากเลยนะ แต่โรงพยาบาลนี้โรงพยาบาลร้างหรือเปล่า ดูไม่มีอะไรโอ้โหมืดตึ๊บ คือโรงพยาบาลไม่ได้จ่ายค่าไฟเหรอ ถามจริง เชี่ยเสียงอะไรวะ คือถ้าผมป่วยนี่ผมยอมป่วยครับผมไม่ กด control นะ คือผมไม่ยอมเข้าโรงพยาบาลนี้แน่เลย เชี่ยโอ้ ชิบหาย ลูกบอลเก็บได้ไหมไม่ได้ โอ้ย ประตู ล็อกครับตรงนี้ ตรงนี้เปิดได้ ผมว่าไม่ใช่แล้วว่ะ ไม่ใช่โรงพยาบาลปกติแล้วผมว่าโรงพยาบาลร้างเนี่ย ดูดิเก่ามากอะ กด space อ๋อกด spacebar เพื่อกระโดด ไม่ได้ดิอันมันเขาไม่ได้เรียกว่าจำครับ เนี่ย โอ้ เออ เฮ้ย ผมว่าแค่ demo นี่ก็สุดๆแล้วนะเนี่ย เชี่ยมีอะไร มันต้องมีผีดักหน้าแน่ แน่แน่ มีเอ้ย โอเคทางปลอดโปร่งโล่งโจ้งเล่งเจ้ง รถเข็นเพียบเลย เชี่ย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เสียงเชี่ยล็อก มันล็อกมันล็อก มีประตูเปิดให้เราครับ มีประตูเปิดให้เรา กูว่ามันต้องไปดักกูแน่เลย เชี่ยแม่งล็อก โอ้ เล่นกันอย่างนี้เลย เล่นกันอย่างนี้เลย เฮ้ย เฮ้ย แล้วจะไปทางไหนอะมันล็อกหมดเลยอะ อย่าบอกว่าจะให้กลับไปเจอผีดิ มันต้องเจอผีแน่ๆเลยผมว่า โอ้ โอ้ โอ้มาแล้ว เดี๋ยว ล็อก
แก
โอ้ย
แก
โอ้มาเป็นตัวเลยโอ้ยวิ่งวิ่งโอ้ยโอ้ยมาแล้วโอ้ยวิ่งวิ่งกด E กด กด E ดิกด E ว้าวว้ายมาแล้วว้ายโอ้ ชิบหาย โอ้โห เฮ้ยเมื่อกี้กด E แล้วนะ โอ้โหมาเป็นตัวเลยหนีไม่ได้ โอ้โห เอาละรู้แก้วแล้วฮะรู้แก้วแล้ว มาผีก็ผีครับเรารู้แพทเทิร์นแล้วฮะ มันต้องมีรถเข็นมา ไม่ต้องกลัวฮะ วิ่งไปเลย เรารู้ pattern แล้ว เกมทุกเกมมี pattern นะครับ ยกเว้น GTA 5แม่งบ้าระห่ำได้ตลอดนะฮะ โอเคเราต้องเล่นเกมอย่างชาญฉลาดนะครับเราต้องวิเคราะห์รูปแบบของเกมอุ้ย <laughs> ลืมไปว่าประตูมันปิด อ่ะเดี๋ยวผีต้องวิ่งมาเราต้องกด E ครับให้มันตรงจังหวะด้วยเมื่อกี้ มาสิ ไม่ต้องกลัวฮะเล่นเกมผีเกมนี้ไม่ต้องกลัวถ้าเรารู้ pattern มันแล้วนะฮะ มาเป็นตัว
แก
โอ้โหจ้าเอ๋น้อง ARAYA น้อง ARAYA จ้าเอ๋ โอ้โหวิ่งสิครับวิ่งโอ้โหนี่วิ่งแล้วเหรอ วิ่งวิ่งสิโว้ยกด E เปิดประตูวิ่งวิ่งครับพี่น้องวิ่งเลยวิ่งจังหวะนี้กด E ไปครับจะรออะไรแล้วโอ้วิ่งวิ่งตรงไหนมีไฟวิ่งไปก่อนโอ้โหเชียคนลุกคนลุกอ๋อมันวิ่งมา <laughs> ชิบหายแล้ว ข้างหน้าข้างโอ้ดักอีกดักอีกก็เข้าห้องนี้ที่จะว้าวโอ้ โห เชี่ยแม่งมาดักตรงนี้อีก ต้องขออภัยนะครับถ้าเกิดพูดคำหยาบไปแล้วมันตกใจนะมัน <laughs> คือใครไม่ได้เล่นเกมนี้มันไม่
มีเรื่องเล่ามากมาย
อ่านแล้วฮะ อ่านก่อน
เกี่ยวกับวิญญาณในโรงพยาบาลแห่งนี้
โอเค
จนที่สุด โรงพยาบาลก็ได้ปิดปรับปรุงไป
สรุปโรงพยาบาลปิดฮะ แล้วกูไปอยู่ในนั้นได้ไงวะ
แต่ก็ยังมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นให้เห็นจากคำบอกเล่าของคนที่ผ่านไปที่นั่น ว่าได้เห็นเงาลึกลับหรือแม้กระทั่งเสียงร้องโหยหวน บางก็ว่าเป็นเพียงแหล่งมั่วสุมของพวกวัยรุ่น นั่นคือสิ่งที่ฉันรู้
ไอ้เหี้ยสวยด้วยอ่ะ
ฉันเห็น ARAYA ครั้งสุดท้ายในโรงพยาบาลแห่งนั้น ในวันที่เธอหายตัวไปอย่างลึกลับ
ตอนนี้มาริสาเป็นคนพูดนะฮะ ARAYA นี่น่าจะเป็นผี
แต่แล้วคืนหนึ่ง ฉันก็ได้รับข้อความประหลาดจาก ARAYA เขียนไว้สั้นๆว่า
อ๋อฮะ
อยู่ที่โรงพยาบาล
โหมาริสาเป็นโรคปอดบวมนะฮะสังเกตดีๆนะครับ ดูมาริสาดิ บลหึ่มเลย
นั่นเป็นเหตุให้ฉันต้องมาที่นี่ คืนนี้
โอ้โหนี่ขนาด intro นะจ๊ะ ARAYA จะ โอ้สุดยอดจริงๆฮะ โอเคครับตัวเกมก็เปิดให้ดาวน์โหลดแล้วก็ซื้อกันได้วันที่24เดือน11นะครับก็อีกไม่นานนี่แหละ กว่าจะนะ คือแค่ demo นี่ก็สุดๆแล้วครับ คือบอกตามตรงเลยนะเกมผีเกมนี้นี่สุดยอด คือถ้าให้คะแนน10ก็คือ10เต็ม10อ่ะโอ้โหแต่ คือไม่เคยปลดปล่อยความกลัวอะไรขนาดนี้ตอนนี้ยังขนลุกอยู่เลยไม่ใช่ว่าปวดขี้นะครับขนลุกนี่คือกลัวครับ สงสัยปวดฉี่ปวดขี้นี่คงไม่ออกไปละคืนนี้คงจะนอนหลับ แบบคุมโปงนอนแล้วล่ะ <laughs> โอเคครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้เพื่อนๆดูนะฮะแล้วก็ที่สำคัญวันที่24อย่าลืมไปอุดหนุนเกมไทยด้วยนะครับผม ไปแล้วครับบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้า โอ้ย ไม่ไหว บ๊ายบาย